การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้ประกาศความพร้อมพัฒนาโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่1นะช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตจนไปถึง5แยกฉลองและก็ส่วนต่อขยายไปยังท่าฉัตรไชย เพื่อให้ทางการรองรับการเดินทางของผู้เข้าร่วมชมงาน Specialist นะ Expo 2028 ซึ่งประเทศไทยอยู่ระหว่างการเสนอเพื่อเป็นเจ้าภาพการจัดงาน นี่นะ ก็ จะมีการประชุมนะทบทวนปรับปรุงโครงสร้างโครงการที่ว่าเมื่อกี้นะระหว่างวันที่ 21 20 ถึงวันที่ 21 เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลรายละเอียดโครงการพร้อมรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนได้เสียในพื้นที่ ทั้งนี้นี่ท่านผู้ชมครับโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่ 1 ช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตถึง5แยกฉลอง และก็ส่วนต่อขยายไปยังท่าฉัตรไชยนี่ จากผลการศึกษาของรฟม.ก่อนหน้านี้ได้ประเมินวงเงินลงทุนเฉพาะส่วนของ ช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตถึง5แยกฉลองอยู่ที่ 35,201 ล้านบาท ก็มีรายละเอียดนะ1 2 3 4 5 6 รวมแล้วก็จำนวนที่ว่านะครับ แนวเส้นทางรถไฟฟ้าภูเก็ตที่ว่านี้ก็เริ่มจากท่าอากาศยานหรือสนามบินนะครับ แนวทางช่วงนี้จะเป็นโครงสร้างแบบ ยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 4031 จากนั้นลดระดับลงสู่ระดับดินทางหลวงหมายเลข 4026 แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 402 เพื่อเข้าสู่เมืองภูเก็ต โดยแนวเส้นทางช่วงผ่านอำเภอถลางจะลดระดับเป็นทางลอดใต้ดิน ลอดใต้ดินมีระยะทาง 3 กิโลเมตร
ค่ะ
แล้วก็จะกลับขึ้นสู่พื้นดิน ผ่านอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร นะฮะ สถานีขนส่งเข้าสู่เทศบาลเมืองภูเก็ตผ่านถนนภูเก็ต แล้วก็ข้ามสะพานเทพศรีสิน แล้วก็เข้าสู่ถนนเจ้าฟ้าตะวันออก แล้วก็ไปสิ้นสุดที่บริเวณ5แยกฉลอง ระยะทางรวมเนี่ยคุณหนิง 42 กิโลเมตร
นี่ก็เป็นการยืนยันนะคะว่า ระบบรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในพื้นที่กทม ความเจริญระบบขนส่งสาธารณะดีๆไม่ได้มีแต่เฉพาะพื้นที่กทมเท่านั้นนะคะ